สหรัฐอเมริการ่วมกับบราซิลทำการวิจัยเกี่ยวกับเชื้อไวรัสซิก้านะครับว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับภาวะศีรษะเล็กแต่กำเนิดหรือไม่ขณะที่สหรัฐก็ยังเปิดเผยด้วยว่ากำลังตรวจสอบรายงานการพบผู้ติดเชื้อซิก้าผ่านการมีเพศสัมพันธ์อีก สิบสี่ คนครับ ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อสหรัฐอเมริกาหรือว่า ซี ดี ซี เปิดเผยว่าขณะนี้กำลังเร่งตรวจสอบรายงานการพบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสซิก้าจากการมีเพศสัมพันธ์รายใหม่ซึ่งในจำนวนนี้มีหญิงตั้งครรภ์รวมอยู่ด้วย หลังจากที่ก่อนหน้านี้พบผู้ป่วยติดเชื้อซิก้าที่ติดต่อจากการมีเพศสัมพันธ์เป็นรายแรกในสหรัฐนะครับ โดยผู้ป่วยคนนี้ไม่ได้เดินทางไปยังประเทศที่มีการแพร่ระบาด ซี ดี ซี ยังแนะนำให้ผู้ชายที่จะเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของซิก้าใช้ถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อ ขณะที่ขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าผู้หญิงถ่ายทอดไวรัสซิก้าให้กับคู่นอนได้หรือไม่ ด้านนางมาร์กาเร็ตชานผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกเข้าพบนางดิลมารุสเซฟผู้นำของบราซิลนะครับเพื่อหารือถึงมาตรการกำจัดไวรัสซิก้าและเพิ่มความร่วมมือระหว่างบราซิลกับองค์กรสาธารณสุขอื่น
Indo
ขณะที่นายมาเซโลคาส
todos os nossos dados,
โตรรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงสาธารณสุข
desde o primeiro instante, o Brasil tem sido
ของบราซิลเปิดเผยว่า สถาบันบูทันทันของบราซิลกำลังร่วมมือกับสถาบันสาธารณสุขแห่ง
o mais transparente possível. Estamos estabelecendo parcerias e é um dos motivos pelos quais
ชาติของสหรัฐ เพื่อคิดค้นวัคซีนป้องกันไวรัสซิก้า
a doutora Margaret Chan está aqui.
With microcephaly and those with severe microcephaly.
ด้านเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อสหรัฐและกระทรวงสาธารณสุขของบราซิล
So um, uh, it always goes above the ears, but sometimes it's very close.
ร่วมมือการศึกษาวิจัย เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเชื้อไวรัสซิก้าและภาวะศีรษะเล็กแต่กำเนิดนะครับซึ่งอาจต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการเก็บข้อมูลครับ
Or close here.